สามพันหนึ่งเตาอยู่ใต้ก็มีหลายสัญญา พายกลับไป
เห็นเห็นอยู่
ดาวไม่มีไม่มีตาด้วย
ผู้โดยสารโปรดทราบ ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ชานชาลาจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงจากขบวนรถ และโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะ ขบวนรถจอดเทียบสถานีบ้านโป่งในชานชาลาที่สองขณะนี้เป็นขบวนรถชานเมืองขบวนที่สามห้าหนึ่ง ต้นทางสถานีธนบุรี สุดปลายทางสถานีราชบุรี ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้ว จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีนครชุม สถานีคลองตาคต
ใต้กั้นครับ
สถานีโพธารามเป็นสถานีต่อไปตามลำดับ ขอขอบคุณค่ะ
ได้ดีครับดี เราสามารถเดินกลับมาซุ้มใต้กั้นเรียบร้อยเดี๋ยวเบี่ยงขวาไป
อ้าวสวัสดีพี่ไหม
ครับผม ต่อไปลงทุ่งส่ง แล้วก็ชูสามหนึ่งบ้านโป่งครับ ขึ้นขึ้น